สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ Toyota Soluna Vios นะครับ ใครที่สนใจหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้สภาพสวยๆ มาชมได้ครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทกับ Vios ปี สองพันสี่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครชอบเกียร์ธรรมดา ใช้ง่ายดูแลสบายแล้วก็ทนแน่นอนนะครับ เกียร์ธรรมดา ภายในก็สวยนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ตัว E นะครับ มี Airbag แล้วก็มี เอ บี เอส ครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาดูได้ครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ จับจองกันได้ทันที จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ รับรองว่าสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ภายในก็เบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้า หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอคลิปได้นะครับ ขอรูปเพิ่มได้เลยครับ โทรไปที่หมายเลขนี้นะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานี เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับ เกียร์ธรรมดาทนอยู่แล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบเกียร์ธรรมดาหารถราคาหลักหมื่นนะครับ สีสันโดยรวมมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับ ขับได้ทั่วไทยเอาไปใช้งานนะครับ เครื่องพันห้าร้อย เกียร์น้ำมันไม่แรงไม่แพงครับสำหรับคันนี้เครื่องพันห้าร้อย เติมเบนซินหรือโซฮอล์ก็ได้นะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอนนะครับ โอนได้ทุกพื้นที่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับโดยรวมก็เป็นรถที่สวยพร้อมใช้กับราคาและสภาพ ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้น หาเอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ จับจ่ายใช้สอยขับไปเที่ยวขับไปตลาดก็ใช้ง่ายครับ ทนดูแลง่ายอะไรเยอะครับ สวยประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ปี สองพันสี่ Soluna Vios นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดา โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ที่ไหนก็ส่งให้ได้นะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับ รับประกันการโอน รับประกันการมัดจำแน่นอนครับ รถแบบนี้สภาพแบบนี้ แอร์แบ็กแท้นะครับ คันนี้ปี สองพันสี่ นะครับ สวยระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รถพร้อมมากๆนะครับ สวยๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถดีๆ สภาพดีๆ ราคาหลักหมื่นนะครับ เทียบเคียงราคานะครับซื้อแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ ใครเข้าใจสนใจก็คือคุ้มครับ โดยรวมถ้าใครหลายคนจะกำลังหาซื้อรถก็จะถามว่าเคยชนไหม เคยซ่อมอะไรไหม คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์สมบูรณ์เลยครับ หรือก็ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ